ด้านบนเป็นสกายวอล์กนะคะ สามารถขึ้นไปเดินชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ชบารีสอร์ทนะคะ ต้นชบา มุมนี้เป็นมุมของชบานะคะ หลากหลายสีสันมาก ของสวนทุเรียนนะคะ